สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับอยู่ที่บ้านเนินดินแดงนะครับตําบลแหลมงอบอําเภอเมืองจังหวัดตราดมีความภูมิใจนําเสนอนะครับซึ่งเราเคยมาเยี่ยมเยียนสวนแห่งนี้แล้วเธอนั้นใช้คู่หูมหัจรรย์มาเป็นระยะเวลา3ปีที่สําคัญครับเธอบอกว่าตอนนั้นใช้มาก็ดีอยู่แล้วนะครับทุเรียนรัดอ่อนลูกไม่ล่วงนะครับที่สําคัญ นะครับเธอบอกว่าประทับใจลูกเบ่งดีเหลือเกินนั่นคือความประทับใจเมื่อครั้งเรามาเยี่ยมเยียนเขาก่อนคราวนี้ครับเธอคิดยังไงไม่ทราบครับตัดสินใจให้ทุเรียนสาวของเธออายุ3ปี2เดือนแล้วเธอบอกว่าจะไว้ลูกแต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงมาเห็นเธอเท่านั้นแหละครับบอกว่าจะไว้เหรอเพราะว่าทุเรียนสาวอย่างเนี้ยสอนเป็นอย่างเนี้ยสอนให้เป็นลูกอย่างเนี้ยมันจะมีลักษณะคือ1 ทุเรียนจะไม่สวยนะผลจะไม่สวยอาจจะเป็นโบหรือเค่หรือเขาเรียกว่าทุเรียนกระดูกมันเป็นอย่างไรกันนะเธอถึงมีความมั่นใจประทับใจและกล้าที่จะลุยไปกับทุเรียน3ปี2เดือนของเธอนะครับวันนี้เราอยู่กับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนครับสวัสดีครับครับโอ,อ้โหเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับเคยเจอกันแล้วมีชื่อมีเสียงบอกเพื่อนพ้องด้วยครับผมค่ะฉันคมคายค่ะตังถาโตอยู่ที่ ตำบลแหลมกอบจังหวัดตราดค่ะครับผมอีกท่านหนึ่งไปที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับครับผมอาจารย์บัญชาสดาวงครับครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับผมถามเลยนะครับอาจารย์บัญชาครับที่พาผมมาสวนนี้เคยพามาแล้วครั้งหนึ่งครับผมครั้งนั้นก็มาเมื่อสามปีก่อนเนาะเราได้มาคุยกันเรื่องความประทับใจต่างๆและอาจารย์บัญชาครับยังไงถึงพาผมมาซ้ําเติมที่นี่ครับ ครั้งนี้จะจะจะเป็นครั้งที่เกิดความตื่นเต้นเพราะว่าทุเรียนของพี่ปีนี้เป็นทุเรียนใหม่อายุ3ปีกว่าครับ,รบ,รบที่ได้ใช้ผิดพันธุ์คู่ของมหัศจรรย์เนี่ยนะครับเอามาฉีดตั้งแต่ช่วงทำใบทำดอกเลยนะครับ,รบก็เลยอยากจะให้มาถ่ายทำว่าวันนี้นะครับผิดพันธุ์ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้ทุเรียนอายุ3ปีกว่าเนี่ยติดลูกติดผลแล้ว ผลสวยมากอยากให้อาจารย์มาดูนะครับโอ้โหครับเนี่ยว่าผมมาดูแล้วครับผมก็เห็นว่าทุเรียนขนาดนี้ครับผมขอเนื้อที่เรียกว่าพี่คมขายค่ะหรือป้าคมขายดีครับได้ทั้งหมดครับถ้าสดชื่นนะครับเพราะหัวใจเรามาสดชื่นอยู่แล้วป้าคมคายครับตรงเนี้นะครับที่ตรงเนี้ยเรามีทุเรียนพันธุอะไรครับเนี่ยมีหมอนทองค่ะหมอนทองแล้วก็พวงมาีนิดหน่อยครับค่ะ แต่หมอนทองนี้อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่เรายืนอ,อ,อยู่นี่ยไอ้สามปีสองเดือนครับค่ะเขาเลยเกิดความคปัะทับใจตรงที่ว่ามีแต่คนก็บอกว่าทําไมจะเอาลูกเร็วนักตู้ไอ้ทุเรียนอายุอย่างน้อยอยู่เขาไม่กลัวมันตายเลยอย่างนั้นอย่างนี้เนาะครับเราก็บอกว่าอืย่างไงเราก็ไม่ฟังคือว่าเราอยากท้าพิสูจน์เนะว่า,วาออาหารเสริมพืชที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วมันจะดีแค่ไหนรเราเราก็เยบอกว่าเออตัดสินใจก็พอบ้านบอกว่า เอาเลยเอาลูกเลยอะไรบางนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวลูกมามันก็ตายเอากต่อยากจะรู้อีกเดี๋วมันก็ลูกไม่สวยมันก็เป็นแต่แค่มันก็ตกไซมันก็เข้ากล่องไม่ได้คุยกันไม่สนใจเราก็ตัดสินใจใมีให้มันมีลูกเลยครับเงอนนั่นแหละอะเรแบบเพราะเรามีตัวช่วยที่ดีของเราอยู่แล้วเราก็บอกแีบเนาะกับที่นี่บอกว่าเออเขาบอกว่าพี่ต่คนผ่านไปผ่านมาเขาบอกเอ้ยทำไมสุเรียนสวยนะใช้อะไรใช้อะไรทําไม มีลูกแล้วทำไมใบไม่โสมบอกใช้คู่หูของเรานี่แหละวะไรบางี้่ใช้มาหลายปีแล้วอะไรบางอย่าง <c oughs> ใครก็จะว่ายังไงก็แล้วแต่เราไม่สนหรอกตายไปตายเดี๋ยวก็รู้ตายรู้ออกแด้วก็รู้เราบางอย่าอ <c oughs> นั่นแหละก็เลยแบบแบบภูมิใจอะ่ะประทับใจในคู่หูวัศจรรย์ของเรามากเลยอะ่ะ <c oughs> บกบกมันดีจริงๆอ <c oughs> บอกเลยว่ามันดีไม่ว่ายังไง <c oughs> ก็คือดีจริงๆอะ่ะ ท่ังภูลือเกินนะครับเพราะว่าเธอมีความมั่นใจภูมิใจแล้วก็ประทับใจไอ้ตรงความมั่นใจนี่แหละครับทาให้เธอกล้าไม่ใช่เสี่ยงนะครับเพราะมันมันมั่นใจแล้วไม่กลัวความเสี่ยงต่อให้เพื่อนบ้านมาบอกใช่ไหมครับว่าระวังนะมันจะเป็นโบ้นะลูกมันจะใหญ่ผิดซ้ายไปถูกไหมครับลงกล่องไม่ได้แล้วก็อาจจะเป็นเค่นะก็คือลูกใหญ่นั่นแหละเราไม่เชื่อครับแล้วเขาบอกว่าอะไรอีกถ้ามันเป็นโบ้เป็นไอ้ไซส์ผิดปกติมันมีอะไรอีกที่เป็นกระดูก เออกระดูกนี่มันยังไงกระดูกเหมือนกับว่าอีกข้างหนึ่งมันจะมีอยู่สองภูครับแต่อีกข้างหนึ่งมันจะแบบเป็นเว้าเข้าไปมันไม่มีไม่มีไม่มีเนื้อ <Latin. S 2> อ๋อคาว่ากระดูกคือไม่มีเนื้อแต่ลูกนี่ใหญ่ข้างหนึ่งมีภูอีกข้างหนึ่งไม่มีภูไอกระดูกนี่มันเป็นยังไงถึงมันมันมันเขาในอดีตนะคือถ้าทุเรียนสาวอย่างเนี้ยโอกาสเป็นโบเป็นเค้เป็นกระดูกเนี่ยเยอะมากเลยใช่ใช่แล้วก็ต้นก็จะตายด้วยต้องก็จะตายต้นก็จะโทรมนี่แต่ ของเราเนี่ยไม่เห็นมิจะโสมตรงไหนใบเราก็เฉียวเต็มลูกมันก็ใหญ่หนามันก็สวยอ,อมองไปไหนมันคือสวยอะ่ะมก็จะบอกว่าไงอ่ะของของเรามันสวยจริงๆน,น้ำสวยใช่น้ำสวยลูกสวยใครผ่านไปก็บอกว่าสวยใช่อะไรทําไมมันใหญ่อย่างนี้เราก็มีของดีก็บอกให้ใช้ไม่ยอมใช้การเราก็บางอย่างนเนะาะก็มันไม่มีเงินอ้าวจะทํายังไงล่ะนเลยว่าก็าบอกว่างี้นั่นแหละ ท่านดีแล้วครับความมั่นใจคงไม่ต้องพูดมากดูจากสายตาของท่านที่เห็นในขนาดนี้นะครับว่านี่คือพลังของความมั่นใจ <S S S พลังของความเชื่อมั่นเมื <S S ่อคนเราเชื่อมั่นแล้วครับตั้งใจทํานะครับแล้วก็รู้อยู่ว่าความเชื่อมั่นนั้นนะครับมันเป็นความยั่งยืนด้วยเธอก็บอกว่าอย่างไรเสียต้นของเธอก็ไม่ตายวันนี้อยากท้าพิสูจน์เลยว่าไปดูเลยว่าของเราเนี่ยเมียนเราสามปีสองเดือนเนี่ยมีมีกระดูกไหมอยากให้เดินดูเลย อยากมีไหมไม่มีไม่มีมมมมครับไม่มีกระดูกไม่มีโบกเกินไปมีแต่ทรงแบบได้กล่องเข้ากล่องได้ทั้งนั้นเลยแล้วอัตราส่วนในการใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงครับก็สองสองร้อยสอง้ยซีซีเราจะใส่ สิบห้าก็ได้ค่ะสิบห้าส่วนมากก็สิบเนาะสิบช้อนเนาะสิบช้อนแล้วก็สองร้อยลิตรเตะค่ะสองร้อยลิตรน้ำสองร้อยลิตรใช่เราใส่เวอร์แพนนะครับเวอร์แพนแบบผงนั่นไปโซดาซานสองฝาสองฝาแล้วก็ไอ้นั่นสิบเวอร์แพนสิบช้อนนะครับช้อนหรือสิบห้าก็ได้ถ้าเราอยากจะให้มันโตเร็วแล้วเราฉีดบำรุงยังไงครับเราก็กี่วันครั้งเราฉีดเจ็ดถึงสิบเจ็ดถึงสิบวันครั้งแรกเราก็จะเจ็ดเจ็ดติดต่อกันหน่อยพอพอมันเริ่มมัน เริ่มโตขึ้นแล้วก็ห่างออกมาเหลือสิบเหลือสิบสิบวันพ่นทีก็ได้อืานี่ก็พ่นมาอย่างนั้นมันเลยตลอดจนถึงวันนี้ค่ะนี่อีกกี่วันจะเก็บผลได้ครับเนี่ยวันวันที่สิบค่ะ หมที่สิบไม่เกินนี้ก็บอกพอแล้วแบบมันมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นมามันโตเร็วมันเบ่งพูอาจารย์แล้วก็บอกคุยกับพ่อบ้านว่าพ่อพ่อเราอ่ะไม่ต้องขีดไปใส่ลูกมันเยอะเกินไปนะเราขีดใบก็พอเดี๋ยวมันจะเป่งเกินไปเราบอกอย่างนี้เลยอ๋ออันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะครับว่าใช่จริงๆรพอลูกมันมันมันสมบูรณ์อยู่แล้วถูกไหมครับใช่ค่ะไม่ให้มันต้องไปสมบูรณ์เลยกว่านี้ก็ไปบำรุงใบไว้ก่อนเลยใช่ กรณีที่มันเขายังเป็นต้นสาวด้วยใช่ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับว่าต้นสาวเราก็บํารุงใบดีกว่าด้วยถูกไหมครับใให้เขาหาอาหารเพราะาตอนนี้อาหารลูกเต็มแล้วถูกนะครับก็ถือว่ามีข้อคิดอะไรครับที่จะเตือนเกษตรกรผู้ที่กําลังมี3ปีอายุกําลังสาวๆอยู่เนี่ย แล้วก็อยากจะให้กําลังใจเขายัางไงครับค่ะเกษตรกรชาวสวนทุกคนนะคะไม่ต้องไปกลัวว่าเออทุเรียนเราสามปีกวากวาเนี่ยจะเอาลูกไม่ได้มันจะตายมันจะอะไรคือไม่ต้องไปเชื่อใครค่ะเราเชื่อเชื่อตัวเราเองเราเชื่อผิสพันธ์ที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่ต้องมาเชื่อใครทั้งนั้นก็จากที่เห็นเนี่ยฉันไม่ไม่เชื่อใครคพอผลผลิตออกมามันก็ได้สมบูรณ์มันก็จะได้ใบสวยอน้ําสวย ภูสวยไม่มีตะเข้เหมือนอย่างที่เขาพูดเลยเนาะต้นก็ไม่ส้มด้วยไม่ส้ม,อมเอาอย่างนี้ตอนนี้คาดการเรามีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ยคาดการทั้งหมดมี300ต้นค่ะ300้ต้นเรากะว่าเนี่ยทุเรียนสาวเ่าเนี้ยถูกไหมครับเอาทุเรียนสาวนี่มีกี่ต้นทุเรียนสาวมีก็ประมาณ200กว่าต้น200กว่าต้นปีนี้เราเลิ่มต้นเนี่ยเราคิดว่าสตาร์ทด้วยสักกิตันกันเนี่ย จะนับทุกวันเนี่ยนับ,ได,ไ,ดนบได้กี่ลูกนะสวยอ่ะพันลูกค่ะพันลูกโอ้ออทุเรียนสาวได้พันลูกก็ไปคิดกัน,นเองนะครับเดี๋ยวดูตามภาพที่ท่านเห็นก็นแล้วกันว่านี่คือความมั่นใจของป้าคมคายพี่คมคายหรือป้าคายของเราเนี่ยนะครับว่า ท่านมั่นใจในอดีตตั้งแต่3ามปีที่แล้วแลวเธอก็มีความเชื่อมั่นพลังแห่งความเชื่อมั่นนี่นะครับก็บ่งบอกว่าเธอนั้นเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความเชื่อมั่นมั่นใจแล้วก็ประทับใจผลิตภัณฑ์โดยตลอดใครจะว่าอย่างไรจะมาล้างเธออย่างไรเธอสะบัดขาหลุดทุกที่ครับใช่ค่ะจะมายึดมาดึงอย่างไรก็ไม่มีผลอะไรมั่นใจเราใจเราคือใจเราใจเราไม่ต้องไปเชื่อใครเราเชื่อใจเราค่ะเราเชื่อว่าของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ผ่านมา มันดีแล้วมันจะไงมันก็ต้องดีมันจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ดีมันต้องดีเรามั่นใจค่ะครับเต็มร้อยเนี่ยครับมั่นใจย้ําถึงสามสี่รอบแปลว่ามั่นใจเหลือเกินเหลือกําลังของความมั่นใจท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็อยากให้ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับได้บอกพี่น้องเกษตรกรถึงความเชื่อมั่นแบบที่ป้าคมคายเขามีความเชื่อมั่นนี่ครับครับก็อยากจะฝากเรียนนะครับว่าวันนี้นะครับเราทําสวนนะครับเราปลูกทุเรียนเนี่ยแหละครับนะผมเชื่อว่า ถ้าเราเปิดใจลองมารับรับรู้เรื่องราวของผิดพันธุโดยเฉพาะเรื่องของตัวคู่มัสจันนะครับแล้วก็ปุ๋ยหญิงกเกษตรเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันสามารถจะตอบโจทย์ได้นะครับเพราะว่าอย่างสวนของพี่คงคายเนี่ยนะครับได้ใช้มาแล้วตั้งแต่เริ่มทุเรียนก็คือสามปีนี้นะครับจ <5, 5, S 1> นะเริ่มปีเริ่มตั้งแต่ปีแรกมานะครับนะก็เห็นผมเห็นพัฒนาการมันแตกต่างเรื่อยมาเช่นนะครับต้นก็โตวันโตคืนนะครับ ความสมบูรณ์ก็มีก็อสำคัญคือต้นไม่ค่อยป่วยนะครับเพราะในข้อดีนะครับเราสามารถฉีดเอามาฉีดที่ใบได้ฉีดที่ลูกได้ฉีดลงดินได้นะครับในะนะการช,ช่วยให้เรื่องของอ,อัตราการสูญเสียนีย่ไม่ค่อยมีนะครับรวันนี้ถ้าก็อยากจะฝากว่าถ้าใครอยากจะลองใช้ไม่ยากครับนะลองติดต่อที่ตัวแทนทั่วไปได้เลยนะครับนะอเฉพาะ ถ้าซื้อจะเป็นโปรโมชั่นเนี่ยจะถูกมากๆเลยนะครับแล้วก็คือจะไปยัดนะลดต้นทุนและอย่างคือเราจะลดไปได้หลายตัวครับอาจารย์ครับหญิงเกษตรใช้หรือยังใช้ค่ะอย่างทุเรียนสาวอย่างเงี้ยเราใช้หญิงเกษตรยังไงครับสองกิโลค่ะสองกิโลต่อต้นเดือนละกี่ครั้งขายสิบหกวันที่หนึ่งที่หนึ่งครั้งหนึ่งค่ะสิบหกครั้งหนึ่งค่ะโอ้โหนี่มันว่าเดือนสองครั้งอะเดือนละสองครั้งครั้งละสองกิโลใช่ค่ะโอ้โ นี่ไม่ธรรมดานะครับเทคนิคเหล่านี้นำไปใช้ได้ในวันนี้สวนทุเรียนหัวป้าคมคายนะครับอายุ3ปี2เดือนกว่าๆใกล้เก็บผลผลิตนี้เธอย้ำซ้ำนะครับแล้วก็เตือนพี่น้องเกษตรกร,กรว่าเธอมีความมั่นใจเธอมีความเชื่อมั่นเธอมีความประทับใจสิ่งใดๆก็มาล้างเธอไม่ได้เธอตัดสินใจแล้วว่าจะใช้คู่หูประกอบด้วยหญิงเกษตรเพื่อการบำรุงดูแลรักษาทุเรียนสาวให้เขาสอนให้เป็นให้รู้จักออกลูก <S <S เธอมีความเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์ของเธอปีนี้ออกมาเป็นพันลูกแน่นอนและก็สมบูรณ์พูนสุขอย่างนี้นี่แหละครับเกษตรกร,ร,กร,กรยุคใหม่ถ้าเชื่อมั่นมั่นใจประทับใจท่านจงยืนหยัดครับว่าท่านคือน,นักการเกษตรตัวจริง<ช>และวันนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งครับที่เรียกกันว่าใช้กับทุรเรียนสาวแล้วประสบความสําเร็จวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่มาได้ให้ความรู้เป็นวิทยาทานกับเพื่อนพ้องพี่น้องด้านการเกษตรมิเจอเกษตรยั่งยืนครับยังติดตามเพื่อคุณค่า ของผลิตภัณฑ์3ามเกลือเวอร์แพนจะเดินทางไปทุกที่เพื่อตรวจสอบว่าท่านนั้นใช้จริงแล้วมันลดต้นทุน